สวัสดีครับ ผมมุนจิแมนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน เทคนิคการใช้ Item ที่ให้ได้เวทแรงๆนะครับ ว่าใช้ Item อะไรได้เวทแรงกว่ากันนะครับ เรามาดูกันเลย Item หลักๆก็จะมี ที่ทำให้เวทแรงขึ้นนะครับ ก็จะมี Spell Thunder Grimoire of Power Spell Shard แล้วก็ Staff of the Master นะครับ ที่หลักๆเลย ที่คนนิยมใช้กัน อ่า เรามาดูนะครับว่า Item อะไรจะให้แรงกว่ากันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมลองเช็ค Item ก่อนนะครับ เริ่มจาก Spell Shard นะครับ อ่า อันนี้ลองหมดสามสกิลเลยนะครับของ Thunder อันนี้ Thunder เวลเจ็ดนะครับ ผมอัพหนึ่งไว้หนึ่ง อัพสามไว้หนึ่ง แล้วก็อัพสองไว้สี่นะครับ แล้วก็อัพ ulti ไว้หนึ่ง อ่าลองนะครับ เอาใหม่นะครับ เหลือเลือดเก้าร้อยห้าสิบครับ โดยประมาณ เราลองมาดู Spell Thunder นะครับ ว่าจะเหลือเลือดเท่าไหร่ครับ อันนี้ลองลองแบบต่อเนื่องไปเลย แปดร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวลองให้หมดสถานะ ของ Spell Thunder ก่อนแล้วค่อยสกิลนะครับ ว่าจะต่างกันเท่าไหร่ อ๋อ ถ้ารอสถานะหมดก็เหลือประมาณแปดร้อย ถ้าใช้สกิลรวดเดียวเลยก็เหลือประมาณแปดร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือแรงกว่า Spell Shard อยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ลอง Grimoire of Power นะครับ เหลือประมาณเก้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ ประมาณเก้าร้อยสี่สิบ ลอง Staff of the Master นะครับ เหลือ เก้าร้อยห้าสิบ ครับ Staff of the Master ก็ทำให้แรงเฉพาะ Ultimate นะครับ สกิลอื่นก็ไม่แรงตามไปด้วยนะครับ สรุปรวมสามสกิลก็คือ Spell Thunder นะครับ แรง แรงที่สุดนะครับ อ่า เรามาดูกันครับว่า Kimo Power ทำไมมันถึงไม่แรง Kimo Power มีความสามารถอะไรบ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดจากฮีโร่ตัวนี้ ก็คือรวมทั้งตีธรรมดาด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีธรรมดาก็แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวทก็แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวทเราก็แรงขึ้นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ Spell Shard นะครับ Spell Shard ก็คือ ทำให้โจมตีเวทของคุณทะลุเกราะเวทของเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือว่าฮีโร่ตัวหนึ่งอ่ะ ถ้าสมมติไม่มีไม่ซื้อของกันเวทมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีพลังป้องกันเวทอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทะลุเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทะลุเกราะ ครึ่งหนึ่งของพลังป้องกันเวทของศัตรูนะครับ ถ้าอย่างอารูน่าตอนนี้ก็คือไม่มี ไม่มีเกราะเพิ่มไม่มีของเพิ่มป้องกันเวทนะครับ ก็คือจะลดอยู่ประมาณที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทำให้ เวททุกสกิลของ Thunder นะครับ แรงขึ้น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือเบากว่าจะเบากว่า Kimo of Power อยู่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ แต่ราคาดูผิดกันมากนะครับ Spell Thunder นะครับ เมื่อศัตรูใดๆที่ได้รับความเสียหายจากเวท ของฮีโร่ที่มี item นี้นะครับ ก็จะสร้างความเสียหายเท่ากับ ห้า ห้าพลังโจมตีเวทนะครับ บวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ ของ พลังชีวิตเป้าหมายที่มีอยู่ปัจจุบัน ก็คือ ห้า บวกกับ สามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตเป้าหมาย สมมติถ้าพลังชีวิตเป้าหมายมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ก็ damage ก็จะ ได้ประมาณ สามสิบ ครับ ได้ สามสิบ บวกห้าก็เป็นสามสิบห้านะครับ ก็ประมาณนั้น อันนี้มันก็คิดลำบากนิดนึง สมมติเลือดเหลือเป้าเลือดเป้าหมายเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งห้าร้อย damage ก็จะ ห้าบวกกับสิบห้านะครับ ก็เป็นยี่สิบ มันก็จะลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย Spell Thunder ก็คือ item อ่ะถ้าศัตรูมีเลือดเยอะๆขึ้นอ่ะ Spell Thunder ก็ทำให้แรงตามขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่ามี มีบวก สามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตเป้าหมายนะครับ อ่า Spell Thunder วางนะครับ Staff of the Master ก็รู้กันอยู่แล้วว่าทำให้ ulti ของตัวเวทนะครับ หลายๆตัว แรงขึ้นนะครับ อยากรู้ว่าฮีโร่ตัวไหนสามารถใช้ ulti ได้บ้าง เอ้ย ไม่ใช่ อยากรู้ ว่าฮีโร่ตัวไหนสามารถใช้ Staff of the Master ได้บ้างนะครับ ก็ดูจากที่สกิลนะครับ ชี้ไปที่สกิลนะครับ สกิลนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วย Staff of the Master นะครับ ก็สังเกตจากตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ อ่า เราดูนะครับ สาม สามร้อยสามสิบห้าหน่วยนะครับ ระวังนะครับ เหลือ สองร้อยสิบ หน่วยเท่านั้นเอง ก็แรงขึ้นนะครับ ถ้าศัตรูยิ่งมีเลือดเยอะ Spell Thunder ก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ สรุปง่ายๆตอนนี้ก็คือ Spell Thunder โจมตีแรงกว่านะครับ แรงกว่า Spell Shard แรงกว่า Grimoire Power แล้วก็แรงกว่า Staff of the Master นะครับ ทีนี้เราจะมาลองให้ ศัตรูใส่กันเวทบ้างครับ ว่า item ชิ้นไหนจะแรงกว่ากันนะครับ อ่า ออกกันเวทมาครับ พลังป้องกันเวท ห้านะครับ เท่ากับ ป้องกันเวทได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ป้องกันเวทสิบ ก็แสดงว่าป้องกันเวทได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เริ่มจาก Spell Shard ก่อนครับ เหมือนเดิม ลองใช้ทุกสกิลนะครับ เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Grimoire Power ครับ เหลือ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือเบากว่า ตอนแรก Grimoire Power แรงกว่านิดนึง ถ้าไม่มีกันเวทนะครับ แต่มีกันเวทปุ๊บ Spell Shard แรงกว่านะครับ แรงกว่าอยู่ประมาณ หกสิบ เท่านั้นเอง อันนี้ลองมา Spell Thunder นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ อันนี้เท่า Grimoire of Power นะครับ เรา Staff of the Master นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าศัตรูมีการเวทนี่ item ทุกชิ้นนี่พอๆกันเลยนะครับ Spell Shard แรงกว่าครับ เมื่อกี้ผมลืมลองครับว่า ลองให้ศัตรูมีเลือดประมาณน้อยๆหน่อยครับ ว่าจะเป็นยังไง ว่า item ไหนจะแรง เพราะว่า Spell Thunder นี่มันมีความสามารถถ้ายิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับ อันนี้เราจะลองให้เลือดน้อยๆดูนะครับ จะตายไหมเนี่ย ไม่น่ารอด อ่า เพิ่มเลือดให้หน่อย ลองใหม่นะครับ Spell Shard นะครับ เหลือสามร้อยนะครับ Grimoire Power จะแรงกว่า Spell Shard อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับ เหลือประมาณสามก่อนสามร้อยนิดๆ เอาใหม่อีกครั้งนะครับ Spell Thunder อ่า เหลือสามร้อยประมาณยี่สิบห้านะครับ Staff of the Master เหลืออยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบ ปลายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จากที่สังเกตนะครับ Spell Shard ก็แรงพอๆกับ Grimoire Power นะครับ ถ้าเลือกซื้อศัตรูเอ้ยฮีโร่เราอะไม่ค่อยได้ตีอย่างเงี้ย Grimoire Power มันก็ ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ออกเป็น Spell Shard ดีกว่านะครับ เพราะว่าทำ damage เวทใกล้เคียงกันมาก แต่ว่า Spell Shard ถูกกว่าเยอะนะครับ และเอาเอาตังส่วนที่เหลือไปออกของพวกเลือดพวกหลบหนีหรือว่าบิงก็ได้นะครับ พี เค นะครับ Spell Thunder นี่ เป็น item ที่ แรงนะครับ เวท เวทแรง ถือว่าผมว่าดีสุดในบรรดา สี่ชิ้นนี้เลยนะครับ เพราะว่ามี ถูกด้วยนะครับ ได้เลือดนิดหน่อย ได้ mana แล้วก็ regen mana ไวนะครับ ถูกและแรงนะครับ ถ้ายิ่งศัตรูยิ่งมีเลือดมาก เราก็ยิ่งเวทแรงนะครับ อันนี้ถือว่าดี แล้วก็ Staff of the Master นี่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ถ้าผมเลือกออก ผมก็จะออก Spell Thunder ครับ ก่อน แล้วก็เป็น พี เค หรือไม่ก็ พี เค ก่อนนะครับ เพราะ พี เค นี่เอาไว้ Thunder นี่เอาไว้หลบหนีนะครับ แล้วก็ Staff of the Master นี่ก็ออกก็ได้นะครับ เพราะว่าได้เลือดได้ความอึดด้วยนะครับ Spell Shard นี่ออกไปที่หลังเลยครับ เพราะว่า ไม่มีเลือด ก็คือออกที่หลังเลย และนอกนั้นก็ออกของอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าแบบรวยๆหน่อยก็ออก Kimono of Power ก็ได้ครับ เพื่อความแรง มหาศาล อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า การแยก item นี่แยกยังไง เสริมนิดนึง การแยก item แยกยังไงนะครับ คลิกที่บ้านนะครับ คลิกที่ร้านค้า เอาของที่มาเอาของที่ต้องการแยกมาใส่ในช่องโกดังนะครับ คลิก คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ ของก็จะแยกแล้วนะครับ ถ้าอยาก อยากรวมเหมือนเดิมก็เอาไว้ที่นี่ เอาไว้ที่ตัวเรา แล้วก็เอาไปไว้ที่โกดังอีกทีหนึ่ง มันก็จะรวมให้นะครับ แต่ item ที่สามารถแยกได้ จะเป็น item เฉพาะ item ที่ไม่มี รูปแบบอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีแบบ อย่างเงี้ยแยกไม่ได้นะครับ ถ้ามีแบบแยกไม่ได้นะครับ อย่างนี้แยกไม่ได้ item ที่ไม่มีแบบเนี่ยแยกได้นะครับ อันนี้แยกไม่ได้นะครับ มีแบบ อย่างคูด้าชิปติ๊กก็แยกได้นะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ คลิกหนึ่งทีอ่ะแยกได้นะครับ item ที่ไม่มีแบบอย่าง แบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เป็นรูปยันนะครับ ก็คือแยกได้หมดทุกอันเลยนะครับ อ่า ลองดูอีกสักชิ้นหนึ่ง อันนี้นะครับ แยกได้นะครับ อีกสักอันนึง อ่า อย่าง Helm of the Black Legion นะครับ เราก็สามารถแยก แยกได้นะครับ ช่วงหลังๆ เราอาจจะไม่จำเป็น เรามาออก Behemoth Heart นะครับ มันใช้อันนี้ครับ ในการผสมเราก็แยกออกมาก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เทคนิค ง่ายๆ เดี๋ยวเราบอกอีกครั้งนึงนะครับ บอกความสามารถของ Spell Shard อีกครั้งนะครับ เพราะว่าอาจจะงงกัน สมมติศัตรูออก Shaman Headdress มานะครับ ก็คือพลังป้องกันเวทของศัตรูจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพลังป้องกันเวท ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถกันเวทเราได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันนะครับ ลอง skill สอง อัพไว้หนึ่งนะครับ damage ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยนะครับ เราลองใช้ใส่ เหลือเลือดประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ลดไปประมาณ ห้าสิบ นั้นเท่านั้นเองครับ ก็คือการเวทได้ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตรงตามที่คำนวณไว้นะครับ อย่างทีนี้เรามาลอง Spell Shard นะครับ เจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะทำให้เจาะเกราะเหลือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เหลือเกราะกันเวทอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เราลองดูนะครับ เหลือประมาณ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ลดไปประมาณ แปดสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ Spell Shard กันเจาะเกราะนะครับ ขอบคุณครับ